มาตรการแก้หนี้ทั้งระบบของรัฐบาลซึ่ง ออกมาสำหรับ 4 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่1เนี่ยเป็นกลุ่มข้าราชการใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะข้าราช
ก็คือข้าราชการก็คือเพิ่มเงินเดือนข้าราชการเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เห็นมีการ มันก็สอดคล้องกับการขึ้นเงินเดือนขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ เป็น370บาท ถ้าจำได้ ก็คือสรุปมาตรการแก้หนี้นะก็คือ ทาง รัฐบาลให้ ลงทุน เรื่องหนี้นอกระบบถูกไหม
เขาพยายามจะแก้ไขถ้าดูเนี่ยทั้งระบบเพราะว่าประเด็นของรัฐบาลเองมาตรการของรัฐบาลเองก็คือการมีธนาคาร ของรัฐอยู่ในมือเป็นเครื่องมือก็คือธนาคารออมสินกับธนาคารธกส
ธนาคารออมสินกรุงไทยธกสฮะ
เพราะฉะนั้น
โอเค
หลักการของอันแรกก็คือกลุ่มที่ มีรายได้ประจำเนี่ยมันก็คือกลุ่มที่อาจจะ ใช้จ่ายเกินตัวมีหนี้เยอะแล้วก็มีหนี้ไปหลายสถาบันมากเพราะฉะนั้นเขาทำยังไงที่จะ
อืม
พยายามที่จะให้คุณเนี่ยเหลือสถาบันเดียว แล้วก็บริหารจัดการในการที่จะทำให้คุณเนี่ย
อืม
หักเงินเดือนคุณใช่ไหมเพราะคุณมีรายได้ประจำเพราะฉะนั้นเขาจะ จัดการด้วยระบบแบบนี้ทำให้คุณยังเหลือเงิน
อ่า
ที่ใช้จ่ายในแต่ละเดือนเพียงพอแต่ว่าก็จะต้องมีเงินเพื่อส่งคืนเข้าไปในระบบ
อ่า
เข้าไปด้วยแต่ว่าไม่ใช่ว่าแต่ที่น่าเป็นห่วงคือหลายคนเนี่ยการที่คุณไปกู้หลายที่เนี่ยก็เท่ากับจริงๆถ้าภาษาชาวบ้านก็คือผัดผ้าขาวม้าผัดผ้าถุงใช่ไหมก็คือการที่คุณเอาแหล่ง
ก็คือเอา ขายผ้าเอาหน้ารอดอ่ะ
เงินกู้หนึ่ง ไปโปะ
เอามาโปะตรงนี้แล้วก็กู้โปะตรงนั้น
แหล่งเงินกู้แหล่งหนึ่ง เออ
ใช่
แต่มันโปะไปโปะมาในที่สุดกลายเป็นมันโป่ง
เขา
<chuckles> ไปเจอนู่นเจอนี่ไปหมดแล้วก็
ก็คือ
ใช้หนี้ไม่ได้สัก อืม
จ่ายได้แค่ดอกแต่เงินต้นไม่ลดเลย ก็คือ
อืม
ทางรัฐบาลเนี่ยก็คือต้องแก้ปัญหาให้ลดเงินต้นก่อนคือหยุดดอก
อืม
เขาก็แบ่งจำนวนลูกหนี้เป็นอย่างนี้นะครับก็คือแบ่งลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดขาดสภาพคล่องกลายเป็นหนี้เสีย
กลุ่มที่หนึ่งลืมไปคือกลุ่ม
กลุ่มที่ 1ก็คือกลุ่มโควิดอันที่2ก็คือกลุ่มรายได้ประจำที่มี
โควิด อืม อืม
ภาระหนี้จำนวนมากก็คื
อืม
อมีหนี้สินเกินศักยภาพในการชำระหนี้
รายการพนักงานบริษัท อืม
ข้าราชการอะไรอย่างนี้ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาตำรวจทหาร แล้วก็หนี้บัตรเครดิตอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันที่3เนี่ยกลุ่มที่3เนี่ยก็คือกลุ่มที่พูดเมื่อกี้ก็คือกลุ่มรายได้ที่ไม่แน่นอนแล้วก็การชำระคืนหนี้ไม่ต่อเนื่อง
กลุ่มลูกจ้าง SME ซึ่งรายได้ประจำไม่แน่นอนไม่มีรายได้ประจำ
ก็คือเช่าซื้อ แล้วก็กลุ่มที่4เนี่ยก็คือกลุ่มที่ติดค้างกับสถาบันการเงินเป็นเวลานานกลายเป็นเครดิตเสียเป็น เครดิตปลอดเครดิตบูโร
อืม
เขาก็แบ่ง จำแจกแจงเป็น4กลุ่มก็คือจะแบ่งเป็นก็คือ กลุ่มที่1เนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดก็คือยกเลิกสถานหนี้เสีย แล้วก็ ผ่อนชำระเป็นการชั่วคราวเพราะว่าแล้วก็จะโยกไปอยู่เป็นลูกหนี้ของธนาคารออมสิน แล้วก็ธกสนะ ที่กล่าวไว้เมื่อกี้ แล้วก็ทางกลุ่ม
ก็คือหน้าที่รัฐเป็นหน้าที่ไกล่เกลี่ยให้กับลูกหนี้กับเจ้าหนี้มาเจอกันแล้วก็ถ้าพอจะเป็นไปได้ก็จะดึงเข้าสู่ระบบไปที่ธนาคารออมสินกับธนาคารธกส อ่า
ใช่แล้วก็ส่วนกลุ่ม SME เนี่ยก็จะเข้าไป ปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็พักชำระหนี้โดยเฉพาะในธนาคารของรัฐ
อาจจะ พักชำระหนี้นี่แหละเออใช่ใช่ได้ยินอยู่ว่าเขาจะพักชำระหนี้เป็นไป
ส่วนกลุ่มพวกข้าราชการครูหรือว่ากลุ่มทหารตำรวจ
อืม
ก็จะลดดอกเบี้ยสินเชื่อไม่ให้สูงเกินไปแล้วก็จะโยกไปอยู่ที่สหกรณ์ คือโยกหนี้ไปอยู่ที่สหกรณ์ในที่เดียว
เขาจะให้เหลือสถาบันเดียวที่กู้ก็คือจะรวมหนี้อะให้มันเป็นก้อนเดียวเพื่อจะให้บริหารจัดการที่จะทั้งส่งคืนแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเหลือเงินแต่ละเดือนที่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายให้ได้อันเนี้ยคือจะช่วยบริหารจัดการให้
ใช่
แล้วกลุ่มที่สี่เป็นไงนะกลุ่มที่สี่
ก็คือกลุ่มของหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรเครดิตเนี่ยก็คือต้องการลดดอกเบี้ย
อ่า
เพราะปัญหาหลักๆของหนี้บัตรเครดิตเนี่ยก็คือดอกเบี้ยที่สูงเกินไปใช่ไหม
อืม
ผ่อนคือ ผ่อนได้แต่ดอกแต่เงินต้นเนี่ยไม่ลดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานกี่ปีกี่ชาติก็ได้แค่ดอก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลดดอก
สิ่ง สิ่งที่ชัดเจนของรัฐบาลโดยเฉพาะถ้าดูคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็พูดอยู่ว่าหน้าที่รัฐบาลคือมาไกล่เกลี่ยแต่ไม่ได้มาใช้หนี้แทน
มาชำระหนี้ให้
อันนี้ต้องชัดเจนว่า
ใช่
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ได้ให้ความเป็นธรรมเฉพาะลูกหนี้แต่ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องดูเป็นกรณีไปคงเป็นภาพรวมว่าจะต้องมีการบริหารจัดการแล้วก็จะต้องมีการทำให้มีการชำระที่เหมาะสม คือทั้งเจ้าหนี้ทั้งลูกหนี้พึงพอใจแล้วก็ได้ผลประโยชน์ด้วยกันไม่ใช่เอาเปรียบข้างใดข้างหนึ่งซึ่งเราก็ต้องยอมรับเวลาเราพูดว่าลูกหนี้ปั๊บทุกคนก็จะมักจะมองเข้าข้างลูกหนี้เป็นหลักแต่ว่า เราก็ไม่ได้มองว่ามันก็มีลูกหนี้หลายประเภทโดยเฉพาะประเภทที่ไม่ยอมใช้คืนก็มีใช่ไหมตอนนี้เราเห็นแต่ภาพเจ้าหนี้โหดๆไปทวงขี่มอเตอร์ไซค์เอาคน อะไรนะเอาคนที่ใช้ความรุนแรงไปทำลายร้านไปทำลาย บ้านเขาอะไรเงี้ยอันเนี้ยที่เราเห็นความโหดร้ายแต่ว่าจริงๆกลุ่มลูกหนี้ที่เบี้ยวหนี้ไม่ยอมใช้หนี้หนีหนี้เยอะแยะไปหมดเหมือนกันอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกัน
บยสสมัยก่อนก็คือบริหารสินทรัพย์ แก้ปัญหาแก้ปัญหา
อืม
จริงๆหลักๆก็คือเรื่องดอกเบี้ยนั่นแหละคือคน
ใช่
คน
คือตรงที่พูดเมื่อกี้คือรัฐมนตรีครับมทหนึ่งมทหนึ่งพูดชัดใช่แต่ปัญหาคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาคิดอ่ะ
คือคนเป็นหนี้ดอกเบี้ยสูง
มันคือปัญหาที่สะสมมาตั้งแต่อดีตหรือเป็นปัญหาของระบบโครงสร้างสังคมไทยที่ยังมองเป็นเรื่องอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นหลายคนน่ะเขามองว่าโครงการของรัฐหรือรัฐเข้ามายุ่งเมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับรัฐจะใช้หนี้ให้หรือฉันไม่ต้องใช้หนี้ให้เขาก็ได้เพราะเดี๋ยวรัฐบาลจัดการให้เพราะเขาเป็นผู้อุปถัมภ์รายใหญ่เป็นผู้ที่จะมาช่วยอยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากเพราะว่ามันจะเป็นยังเป็นสิ่งที่อยู่ในความ การรับรู้เหรอเป็นความ
คือปัญหาหลักของคนไทยส่วนใหญ่ก็คือการเป็นหนี้นอกระบบ
อืม
ไหม
อืม
แล้วการเป็นหนี้นอกระบบนี่คือเป็นหนี้ดอกเบี้ยรายวันนะอย่างยกตัวอย่างอย่างในแผงหมูแผงตลาดอะไรเงี้ยแม่ค้าขายของในตลาดเขาจ่ายหนี้เป็น แทนที่จะเป็นค่าเช่า ก็เป็นหนี้รายวันแล้วก็มีดอกเบี้ยอีกต่างหาก ดอกเบี้ยนี่บางที
แล้วในที่สุดดอกเบี้ยปรากฏจ่ายเกินเงินต้นไปแล้วด้วยซ้ำ
5% 5% 10%ต่อวันด้วยซ้ำต่อเดือนด้วยซ้ำ
อืม
ซึ่งมันมากกว่าดอกเบี้ยหลัก
อืม
ก็แล้วพวกนี้คือผ่อนเท่าไหร่ก็ไม่จบทั้งปีทั้งชาติเพราะว่า ดอกคือ ดอกลดแต่เงินต้นไม่ลดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการ เป็นคดีความต่างๆการฆ่าล้างหนี้การ อาชญากรรมต่างๆก็มาจากตรงนี้ด้วย
อืม
มันก็ทำให้
ก็ต้องดูอยู่นะ
ต้องขึ้นมันก็ทำให้ต้องเอา หนี้นอกระบบเนี่ยขึ้นมาอยู่ในระบบ ทางภาครัฐก็เลยต้องเอาธนาคารออมสินธนาคารก็ เกษตรสหกรณ์เพื่อการเกษตรหรือว่าธอส.หรือว่าธนาคารที่อำนาจรัฐมีอำนาจเนี่ยขึ้นมาดูแลตรงนี้
ก็เดี๋ยวถ้าเท่าที่ดูตัวมาตรการเองเนี่ยโดยหลักการก็ค่อนข้างจะดีไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เหลือแค่ในแนวทางปฏิบัติว่าจะเป็นไปอย่างที่ พูดไหมรวมถึงจะแก้
อืม
ความเข้าใจคือชาวบ้านเข้าใจอย่างนี้จริงๆว่าเดี๋ยวรัฐจะมาใช้หนี้ให้อันนี้แหละจะแก้ยังไงอันนี้ยังถึงแม้จะพูดยังไงเนี่ย มันเป็นภาพ ความเป็น ผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ของคนโดยเฉพาะ
อืม
กรณีภาพติดภาพคุณทักษิณในอดีตกองทุนหมู่บ้านหรืออะไรต่างๆเราก็จะเห็นของการ
ใช่
ชุมชนเบี้ยวหนี้เยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องดูอยู่เหมือนกันว่ามัน จะนำมาเป็นปัญหากับภาระการคลังมากน้อยแค่ไหนการที่ รวมถึงการเอาบทบาทธนาคารของภาครัฐซึ่งเดิมอ่ะมันเข้มแข็งอยู่แล้วแต่หลายโครงการจะต้องไปดึงเอา หน่วยงานแบบเนี้ยเข้ามาช่วย support โครงการนโยบายของรัฐจะ
อืม อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แค่
ผลกระ
ดิจิ t a ลวอลเล็ตอย่างเดียวนะ โครงการพักหนี้อะไรอย่างนี้ก็คือเหมือนกับการขาดวินัยทางการเงินการคลังด้วยซ้ำมันก็ทำให้รัฐเนี่ยขึ้นมาเป็นหนี้แทนเออ
อืม อืม แล้วมันเป็น บุคลิกลักษณะนิสัยของคนไทยด้วยที่เรานิยมบริโภคเพราะฉะนั้นมันก็เลยการกู้หนี้ยืมสินมันเลยเยอะกว่า
อ่า
เยอะกว่าหลายกรณีคือถ้าเทียบกันกรณีแบบดิจิ
แล้ว
t a ลวอลเล็ตในกรณีญี่ปุ่นที่เขาเคยใช้กระตุ้นเศรษฐกิจปรากฏว่าคนเขามันเป็นคนออมใช่ไหมมีนิสัยการออมสูงเพราะฉะนั้น
เศรษฐกิจ เศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการออมมากกว่าแต่ของไทยเนี่ยกลับกัน ของไทยเนี่ยเป็นสังคมบริโภค
การกระตุ้นให้เขาใช้จ่าย มันเลยต้องแรงอันนั้นอ่ะกรณีญี่ปุ่นชัดเจนคือต้องให้ตังค์เยอะแล้วก็กระตุ้นให้เขาออกมาใช้ในเวลาที่จำกัด
อืม
มันถึงจะเกิด สึนามิทางเศรษฐกิจเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า
ใช่พฤติกรรมพฤติกรรม เรียกได้ว่าพฤติกรรม พฤติกรรมการใช้เงินของคนในประเทศมันต่างกันเลย คนไทยนี่
อืม
คนไทยนี่คือมีเป็นหนี้ครัวเรือนสูง
อืม
ใช้ก่อนผ่อนที่หลัง แล้วก็ นิยม ใช้ของที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ด้วย
ซึ่งสิ่งที่เขาเคยพูดว่ามันจะไปสู่การลงทุนอันนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่เพราะในที่สุดมันก็คือการบริโภคการใช้จ่ายเป็นหลัก
นั่นในที่สุดก็คือการบริโภคนั่นแหละ
แล้วก็ แล้วมันกลายเป็นการส่งเสริมลักษณะนิสัยแบบนี้มากขึ้นอีกเพราะว่าในที่สุดเนี่ยมันเข้าเขาหมดเลยนะ
มันก็กลายเป็นสร้างนิสัยถูกต้องเลย
อะไรนักบริโภคนักใช้จ่ายแล้วก็แถมยังคิดว่าเงินนี้รัฐให้เปล่ามันก็เลยโอ้โหอันนี้หลายอย่างที่เราคงจะต้อง มามองถึงการสร้างลักษณะนิสัยที่จะต้องคิดเรื่องการออมมากขึ้นคิดถึงอนาคตของชีวิตของตัวเอง
เป็นค่า
ยาวๆมากขึ้น
เหมือนกับทาง จริงๆโครงการนี้ก็คือการเป็นการสร้างค่านิยมที่ผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าคนไทยนิสัยบริโภคอยู่แล้วหรือว่าคุณจะกู้ไปจะเอามาให้เพื่อจะไปใช้หนี้มันก็ไม่ก่อให้เกิดการ
อืม อืม
สร้างรายได้อีก ก็ต้องดูว่า รัฐบาลชุดนี้จะมีทางออกยังไงจะหาทางลงยังไงในเมื่อ ตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยอยู่ในยุคเศรษฐกิจดอกเบี้ยขาขึ้น คือเราอยู่ในดอกเบี้ยต่ำมาเป็น10-20 ปีระยะเวลานาน ตั้งแต่สมัยต้มยำกุ้งแล้วใช่ไหม
อืม อืม
ตอนนี้เรา จะไม่ได้เห็นอีกแล้วในยุคที่ดอกเบี้ยต่ำอีกต่อไป
อืมอืม
เพราะว่า อันนี้กลับมาเป็นหัวข้อที่ 4 ว่าทำไม ตลาดหุ้นไทยถึงซึมยาว
ตลาดหุ้นไทย ซึมยาวอืม
ทำไมถึงตลาดหุ้นไทยเพราะซึมยาวเพราะว่า แล้วก็ fund flow หลักๆอ่ะคือ fund flow ก็คือเม็ดเงินลงทุน คือ
อืม
อันนี้คือ basic เลยคือผู้เล่นเหมือนกับผู้เล่นของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็มีอยู่ 4 ส่วน รายใหญ่ที่สุดก็คือกองทุนต่างประเทศ ทำไมกองทุนต่างประเทศถึงไม่เห็นว่าประเทศไทยมีสิ่งที่น่าดึงดูด คือนอกจากกองทุนในประเทศ บัญชี บริษัทหลักทรัพย์แล้วก็รายย่อยนะ กองทุนต่างประเทศเนี่ยเป็นตัวกำหนดทิศทาง
อืม
ว่าตลาดหุ้นขึ้นหรือลงเลยทำไมเขามองว่าเมืองไทยนี่คือไม่น่าดึงดูด
อืม
คือหลายๆเรื่องคือบ้านเรา
อืม
ถึงแม้บ้านเราจะ เศรษฐกิจคือบ้านเราเศรษฐกิจไม่น่าดึงดูดเพราะว่าหนึ่งโครงสร้างสังคมก็เป็นโครงสร้างผู้สูงอายุ แล้ว มันทำให้คือสถานการณ์โลกในตอนนี้มันเป็น โลกที่อยู่ในเงินเฟ้อคือต่างชาติอย่างอเมริกาก็พยายามจะลด คืออเมริกาที่เขามีวางแผนเขาวางแผนที่จะลดปริมาณการเงินคือการทำ QT ไม่ใช่ QE นะคือพอลดปริมาณเงินก็คือ QT เพิ่มปริมาณเงินคือ QE quantitative tightening ก็คือเขาจะลดปริมาณการเงินทั่วโลกอยู่แล้วแต่พอมีสงคราม รัสเซียยูเครนมันก็ทำให้กระตุ้นทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยลงแรงขึ้นไปอีก
อืม
แล้วปรากฏว่าเงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยทุกประเทศ ต้องเพิ่มดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยแต่ ของไทยเนี่ยเงินเฟ้อไม่ได้ถือว่าแย่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ย แล้วการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ในเมื่อโครงสร้างทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยเป็นมีหนี้สูงคือเราก็ไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยได้แบบ เต็มที่อีกเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในเมื่อ ดอกเบี้ยในประเทศมันไม่ดึงดูดให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยตอบว่าทำไมเม็ดเงินถึงได้ออกจากประเทศไทย แล้วหลายๆปัจจัยที่เป็นตัวขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการส่งออก ของไทยเนี่ยเราพลาดเป้าหมด ของเรา1 ใน 3นักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวในเมืองไทยคือจีน แล้วตอนนี้จีนก็ไม่มาเที่ยวเมืองไทย คือไม่ใช่ไม่คือในประเทศเขาเศรษฐกิจไม่ดีเองแล้วก็มีปัจจัยอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยเรื่องกระแสความปลอดภัยที่จะมาเที่ยวในเมืองไทยเขากลัวจีนเทาที่จะลัก
อืม
เรียกค่าไถ่ คือจีนเทาในเมืองไทยก็เยอะในเพื่อนบ้านของเราก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนไม่มา ก็เลย ท่องเที่ยวที่เป็นอุตสาหกรรมหลัก ก็พลาดเป้า มันก็ทำให้ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ซึมลงซึมลง แต่ก็ยังมีแสงสว่างบ้างก็คือเรื่อง ESG เรื่องรัฐบาลประกาศ ลดภาษีให้กับคนที่ซื้อกองทุน ESG แต่ก็เป็นระยะยาวมากกว่า
อืม
เพราะว่าเราเคยทำ LTF RTF แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย
มันไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมคนทั้งหมดเพราะคนไทยในที่สุดก็ไม่ใช่คนที่รักการออมสักเท่าไหร่
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ แล้วการเป็นหนี้มากกว่า แต่
มันก็ช่วยได้กับบางกลุ่มซึ่งเขามีนิสัยการออมอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ใช่กลุ่มใหญ่ของประเทศนี้อืม
อืม ไม่ใช่กลุ่มใหญ่ของประเทศ แต่ก็คือ
อืม
มันก็คือเรื่องคำตอบหลักๆเลยว่าทำไมเราไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังเป็นหนี้อยู่
อืม
ถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ลำบาก มันก็เลยไม่ดึงดูด ไม่เหมือนกับเวียดนามตอนนี้เขา ดอกเบี้ย เจ็ด เขาขึ้นตามอเมริกาเลยดอกเบี้ยของเวียดนามนี่ 7% 9%
อืมอืม อีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเขามันสูงกว่าเราด้วยมันก็เลยทำให้
7 ถึง 9% ใช่
มันง่ายในการที่จะขึ้น
ก็ หลายๆประเทศก็ย้ายฐานไปอยู่เวียดนามดูอย่าง Panasonic ที่เคยอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่เมืองไทยมานาน
ใช่ไหม อืม
ตอนนี้ก็ปิด ย้ายไปเวียดนามค่าแรงที่ถูกกว่า ของไทยเราเนี่ยคือมีเรื่องการขึ้นค่าแรงอีก ตอนนี้ขึ้นเป็น370ของเวียดนามค่าแรงก็ยังต่ำกว่า
อืม
แล้วโครงสร้างประชากรก็เป็น คนวัยทำงาน
วัยหนุ่มสาว
วัยหนุ่มสาว
อืม
เปรียบเทียบกับบ้านเราตอนนี้ก็ เป็นโครงสร้างผู้สูงอายุ
อืม
เราเห็นได้ชัดเลย
ก็วั
ยิ่งขึ้นค่าแรง
ยกลางคนเรื่อยๆอืม
วัยกลางคนยิ่งขึ้นค่าแรง คนที่จะเข้ามา ทำงานก็คือพม่าเมียนมาเพราะว่าเขาก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสังคมในประเทศ
ครับ
เขาก็หนีตายหนีเรื่องการเมืองในประเทศอีก
อืม
มันก็เลยกลายเป็นดึงดูดพม่าเข้ามา คือถ้าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำคนไทยไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่ กลายเป็นพม่าหรือว่ากัมพูชาลาว ลาวตอนนี้ก็แห่
แต่มันก็เป็นไปตามเป็นไปตามความต้องการทางเศรษฐกิจด้วยเปล่าเพราะเราต้องการคนต้องการแรงงานในที่สุดถ้าคุณไม่ขึ้นค่าแรงก็ไม่มีคนทำงานนะอันนี้มันก็
กันเข้ามาทำงานในเมืองไทยนะ อืม เราต้องการแรงงานใช่ ใช่ คือไม่จำเป็นต้องขึ้นคือเขาก็มาอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องขึ้นทาง
ต้องดู ค่าเสียโอกาสแล้วก็ เออ
คือไม่จำเป็นต้องขึ้น เราก็มีพม่าพม่าเขาก็ต้องการเข้ามาทำงานในเมืองไทยอยู่แล้วเขาก็หนีเรื่องการเมือง ไม่สงบในประเทศของเขาอยู่แล้ว อย่างลาวมี ตอนนี้คนลาวนี่ เท่าที่ดู ข่าวมาก็คือแห่กันเข้ามาเมืองไทยมาก เพราะว่าเงินเฟ้อเขาสูงเกินเงินเฟ้อเขาสูงมากก็คือ
อืม
จบมาก็ไม่จบมาทำงานที่ลาวก็ไม่รายได้ก็ไม่มี รายได้ก็ ขึ้นไม่ทันกับข้าวของเครื่องใช้ สู้มาทำงาน คนหนุ่มสาวในลาวแทนที่จะเรียนมหาลัยก็มาทำงานในเมืองไทยดีกว่า มาทำงานร้านอาหารมาทำงาน
อืม
ภาคบริการในเมืองไทยดีกว่า กลายเป็นยิ่งขึ้นค่าแรงกลายเป็น มันก็ดึงดูด CLMV แล้วภาคการผลิตก็ย้ายไปเวียดนาม
เราอาจจะตัวเราเองไม่น่าดึงดูดเราก็เลยใช้ทรัพยากรจากเพื่อนบ้านถ้ามองงี้เราเอาแรงงานเข้ามาช่วยทำให้ เศรษฐกิจเรายังเดินต่อไปได้ไปมีเครื่องยนต์เพิ่มเติม
อันนี้ไม่รู้จะแก้ยังไงนะ
เออ
อันนี้ไม่รู้จะแก้ยังไงนะภาคการผลิตก็ย้ายไปเวียดนามแต่พอขึ้นค่าแรง คนที่จะเข้ามาก็มันก็ไม่ถึงรากหญ้าของคนไทยก็กลายเป็น คนที่เข้ามาก็คือ พม่าลาว กัมพูชา
มันก็นโยบายเศรษฐกิจทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมองคือในที่สุดมันมีทั้งคนได้คนเสียแต่ว่าโดยภาพรวมของเศรษฐกิจมหภาคมันต้องตัดสินใจทั้งสิ้นว่าคุณจะเลือกทิศทางเป้าหมายของเศรษฐกิจอย่างไรที่จะ
อืม
ทำให้มันยังเจริญเติบโตแล้วก็มีผลกระทบ ต่อคน อื่นน้อยลงแล้วก็มีการกระจายรายได้ที่ดีอะไรต่างๆมันคงต้องมีการพิจารณาหลายๆส่วนประกอบกันนำไปสู่การตัดสินใจที่เหมาะสมเพราะว่าในที่สุดมันก็คงมีทั้งแรงดึงดูดของทางการเมืองที่ต้องการที่จะออกนโยบายในเชิงที่จะเอาใจคะแนนเสียงแต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีกลุ่มของฝั่งที่เป็นเหมือนกับเทคโนแครตหรือกลุ่มที่พยายามที่จะมองในเชิงวิชาการซึ่งบางทีก็อาจจะดูอนุรักษ์นิยมเกินไปที่จะ
อืม
มันเหมือน save อย่างเดียวแต่ว่าไม่นำไปสู่
ไม่ก้าวไม่ทันโลกก้าวไม่ทันโลก
การพัฒนาเพราะฉะนั้นมันต้องหาจุดสมดุล
ก็คือ ท้ายสุดอะ สมดุล สมดุล
อืม อืม ก็หวังว่าเราจะเข้าสู่สมดุลที่ เราได้ <laughs> เราอยู่สบายขึ้นไม่ได้มีปัญหาพยายามที่จะอยู่ตามพลวัตของสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ใช่